<coughs> ให้ดูอะไร วิธีล้างขวด ขวดใหญ่ๆที่มันสกปรกหน่อยข้างใน เราเอามือล้วงเข้าไปไม่ได้ เราก็เก็บก้อนหินดำๆใส่ ก้อนเล็กๆเท่านิ้วก้อย ใส่สักกำหนึ่งสองกำแล้วก็ใส่น้ำนิดหนึ่ง แล้วเขย่า แล้วก็เทออกเอาน้ำใหม่ใส่เขย่าหลายๆรอบ เก็บก้อนหินเล็กๆใส่เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ล้างเขย่าเขย่าล้างซ้ำไปซ้ำมาก็สะอาด น้ำสุดท้ายก็เอาซันไลต์ใส่สักนิดหนึ่ง ก็สะอาด วิธีล้างขวด ที่มันล้างยาก ล้างแกลลอนก็เหมือนกันแหละ ถ้าเราจะเอามาใช้งานเอาหินเล็กๆใส่เข้าไปสักกำหนึ่งสองกำ เอาน้ำใส่ นิดหนึ่ง เขย่าเขย่าเขย่ากลับไปกลับมาล้างออก หลายๆรอบมันก็สะอาด เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆ